เมื่อท่อไกที่สงแงโมเสสแต่เลี้ยงสัตว์จะเปื่อเปียเปิงเนี่ยเด็ ปลาสัตว์เตืองเนี่ยสอสวยฮักหนึ่งโมยตะปุสัง โมเสสโยงอหะรุมโคอะไรโอเสียมาแม่รุมโคอุหะ เราโมเสสเวเนียนยังไงเงือดล้วน กระเสียงตะปุสังออกนุ่งตะรุมโคอายังไงโมเสสโมเสส มาโมเสสอายังไงเออเอาก็รวย อากราตะปุสังอ่ะไม่ยังไงกูจะเรียกสันแดกรวยเป่าขังจวงพระออกห้ามในช่วงป่ามาเนี่ยสงะสังกอมล้วน กระทาตะปุสังอ่ะไม่ยังไงอามาตะปุสังพระจัวยะดะยะเยื่อปะ จะอับราฮัมยะอิสอักยะอิสราเอล มาแม่โมเสสตะลาดล้วนเตือบหน้าเดี๋ยวเรื่องเนียนตะปุสัง กระทาตะปุสังอ่ะยังไง อาหมออาเซียงมูอิสราเอลอ่ะถูกหยักล้วนเกนึงตัวเมืองอียิปต์ อาสัมเลจุยอามูอิสราเอลปูนแตะมูอียิปต์ กับเราสัมปามูเกออกพเมืองอียิปต์เฮวหนึ่งแตะปิสัญญาเอาอองละอับราฮัมปีไกนำนมปีไกละอมเฮหนึ่ง อาสัมโจอาโกปาเฮวละกษัตริย์ฟาโรห์ปามูอิสราเอลจะออกพเมืองอียิปต์ กระทั่งโมเสสแต่อายังให้ละตะบุสังเอาอามาเป็นขอสัมเฮวละกษัตริย์ฟาโรห์ ขอสัมปามูอิสราเอลออกพเมืองอียิปต์ กระทั่งตะบุสังอายังให้หลังเอาสัมออกอาเมียปะ อามาพี่โจโกปะเฮวปามูอิสราเอลออกพเมืองอียิปต์ อามาแม่มูโกปะตังเอิกปะสามแม่ยกลือปะเอาหนึ่งโมให้ อายงกษัตริย์ฟาโรห์ระยอมเตปล่อยมูโกปะออกเฮวนอกซ้ำจออาอำนาจติลังอง กษัตริย์ฟาโรห์แต่ซ้ำยอมปล่อยมูโกปะออกเฮว อาสามอยู่อาปีปราดเครื่องอย่างคือต่อเมืองอียิปต์หรอหอยท่อกษัตริย์ฟาโรห์ซ้ำยอมปล่อยมูโกปะออกเฮว โมเสสอายังให้ละตะบุสัง เป็นพิสมวดอ้าวหมูท่อสามอาก็ยังให้โยตะออกตะปูสังเมโกปะ กับท่อตะปูสังอายังให้หลังมันปีกายตะตอกแต่ปะ โมเสสอายังให้ก็อังเกรหอจัว กับท่อตะปูสังอายังให้หลังหลักลงของเกรไปเลยนึงแต่ดาว โมเสสตะหลักลงของเกรตะเลยนึงแต่ดาว มาแม่ของเกรแม่เปียนเสอิง โมเสสตอพระเสอิงกับท่อตะปูสังอายังให้หลังเมิกสตาเสอิงเนาะ โมเสสตเมิกสตาเสอิงเนาะกับท่อแม่เปียนของเกรยังพายเนี่ย คำท่อตะปุสางอายังไห้ละโมเสสญะเปียนของเกรตะสะเอิงเพื่อสังเกลือมุทอยงตะปุสางพระจัวยะโกปะยะอับราฮัมยะอิสอักยะอิสราเอลไปเดียออกแม่โกปะ คำท่อตะปุสางอายังไห้ละโมเสสสอกแต่ปะเรียกต่อเปปะนะ คำท่อโมเสสสอกแต่ตะเรียกต่อเปดิ ตะปุสางอายังทอดแต่ปะออก มาแม่โมเสสทวดแต่แต่ออกเปลี่ยนโลกดาวไปเสียแต่ อังกรองโมเสส คำท่าตะปุสางอ่ะไม่ยังให้หลังสอกแม่แต่ปะเรียกตัวเปปฏิจวง คำท่าสอกแม่แต่ตีเรียกตัวเปดิตะปุสางจอบแม่งทวดออก โมเสสแม่ทวดแต่แต่ออกยังให้แต้งในไม้จังพรายเด็ กำท่อตะปุสางอายังให้ปืนมูอุมุท่อเจือปิยุปตังลาจวงก็ปะให้เจียดลางตกลองนายท่อไอ้โยนึงเตะซอท่อ หลามสัมเปียนน้ำกำท่อโมเสสอายังให้จัวเอาแก้เครื่องนำแก่ก้างเอามาปูแก้เครื่อง ตาผู้สางอายังให้ เป็นปิยูอัมบอมปุยเป็นปิเกลือปุยอัว ปิเกลือปุยหลอดปิจักเกลือแกโยอุมาเอาน่ะเห็นมั้ย อาสัมเกลือก็ปะแก่เครื่อง อากาโมเสสถ้ายังให้แม่จัวจอไปปูหายันเทียก กับทอตะปูสางเจ้าร้ายละโมเสสก็ปะไกอยากราปะเตอุมาอาโรนา ปิเดียเหียวเกละปะ ก็ปะเครื่องไม่เกะมาแม่อาโรนาสำเครื่องละมูอิสราเอลต่างก็ปะ หาก็ปะสมาพะยังพะจัวลัง คำทอตะปูสางอายังให้ละโมเสสหาก็ปะปานปูเหียวของเรปะโอเพื่อสำยูปะปีปราดเครื่องอย่าง อากำท่อโมเสสอะโอเค
อาโมเสสห่ออำโยมันตะรุมโคห่อ
โยงอนึงรงคอหอมาแม่รุงคอหออูฮะ
หนึ่งรุมโคห่อมามันปีกายหนึ่ง
ใจเสียงตะปูสางนึง
แต่ผู้สร้างห่ออำเจ้าอาโมเสสห่อเฮากระหนมเฮาอยู่มัน
จอเอิงเฮลเคริงแม่กษัตริย์ฟาโรห์ตะเมืองอียิปต์เกือเอิงเฮลปาหมูอิสราเอลออกพเมืองอียิปต์
อาโมเสสห่ออำอายังมันละตาผู้สร้าง
อายังให้เป็นปีสามอวดให้ หมูห่อสำอาคือยังให้ โยเตอออกตะปูสางหอเมียปฏิจวงหลอก
กำห่อตาผู้สร้างอยู่แม่มันอ่วน
เกืออโมเสสหอหลักลงของเรเตกำห่อของเรอึงยันเสอิง มาแม่เกืออโมเสสหออยู่ปีประราดลาลวยอย่าง เพื่อสำเกือหมูอิสราเอลหอเนิงปีอาเต
อาโมเสสห่ออำปออาผาวเฮาน่ะ
ปอเตออาผาว ติเมดหลอก มาแม่ตะปูสางห่อเกือยักราอึงเฮจวยเคริงเมียน
เลียนประโยงมันอ่วนตะเหลืองให้
มาแนวอึง เอมาลอยังหอ อูลอปออาพาวบะปืนมาเกลือพะจัวปะเฮดอละปุยหายมาแม่ปังมายอยังเออาใครหลอกต้องปะเห มายังอโมเสสหอ